ต้อนรับเจ้าของเพลงหน่อยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะถังเบียร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมถังเบียร์จากสหภาพดนตรีครับ
เห็นบอกว่าตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำไม
รายการสดตื่นเต้นกลัวพูดแป๊ก
เอาไปวันนี้มีคนมารอฟังถังเบียร์เยอะมากนะคะขนาดถังเบียร์ตัวตัวตัวเป็นๆไม่มา
อืม ตัวเป็นๆไม่มา
ก็ยังแบบว่าไปแบบว่าขอเพลงพี่ถังเบียร์ค่ะจริงๆตั้งแต่ซิงเกิลแรกแล้ว
ครับ
เอาจริงๆถ้าเกิดเราพูดถึงถังเบียร์นี้เราเราจะนึกถึงหนุ่มที่เต้นอย่างเดียวเลยนะ
อืม เต้นยับใช่ไหมฮะ
เออเราไม่คิดแบบว่าจะมามีโหมดซึ้งๆเศร้าๆเหมือนซิงเกิลล่าสุดนี้นะคะ
ครับ ครับผม
แต่จริงๆถ้าเกิดพูดถึงการเต้นของถังเบียร์ล่าสุดที่ไปดูคอนเสิร์ต reunion
ครับ
หลายคนบอกโหสุดยอดมากแล้วแบบโชว์กับพี่วิทย์ด้วย
ใช่ครับผมใช่
แต่ลงมานี่ร่วงเลย
ก็แพลดแพลดครับต้องใช้คำว่าแพลดลงมาเลย <laughs> ไม่ได้นอน ไม่ได้นอนเลยครับผมสองวันเต็มๆคือวันแรกนี่คือเป็นวัน run through
อืม
แล้วก็เป็นวันซ้อมใหญ่ ซึ่งคิวถังเบียร์เนี่ยคือตอนเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ
เสร็จประมาณตีสองซึ่งกว่าจะเดินทางถึงบ้านก็ประมาณตีสาม
ก็คงอาบน้ำแล้วออกมาเลย
กว่าจะอาบน้ำเสร็จก็คือตีสี่ก็เลยได้นอนชั่วโมงเดียวเพื่อออกมาคิวเจ็ดโมงเช้าอีกวันหนึ่ง
อืม
<laughs> ซึ่งเป็นสองวันที่ติดกัน
สุดยอดมากพอแบบได้ข่าวแบบบางคนแบบไม่รู้เพราะอยู่หลังเวทีไงแต่
ครับผม ใช่คือเป็นเป็นก่อนขึ้นอ่าคือจริงๆถังเบียร์ร้องเพลงรักเธอคนเดียวของพี่นัทก่อน
อืมอืม
คือ เนี่ยเป็นเพลงนั้นนะพอลงมาก็ลงเลยฮะแล้วก่อนจะขึ้น
อ
เอ็กโซ
ืม
คืออีกสิบเพลงคือมันแบบตื่นเต้นมาก อีกสิบเพลงจะขึ้นไปนั่งร้องหรือว่าจะต้องเต้นอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็แอบดื้อเพราะพี่เขาบอกให้ขึ้นไปยืนร้องเฉยๆ
ก็ได
เราก็เลย้รับปากแล้วเราก็ไปกระซิบกับแดนเซอร์ว่าขอเต็มนะ
อืม นี
ก่ลัวกลัวกลัวแบบโชว์มาแล้วคนจะแบบว่างก็เลยก็ต้องลองเอาให้เต็มที่ฮะ
สปิริตเต็มที่มากอ่ะ แต่หลายคนก็ห่วงนะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับ ดีแล้วครับดีแล้วครับ
ได้นอนเต็มสองวันแล้ว
ใช่ใช่ ได้นอนเต็มที่แล้วครับได้ชาร์จแบตก็ก็ดีขึ้นครับ
อืม ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราก็เห็นถังเบียร์ออกแบบไปงานนู้นงานนี้เยอะอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ไปบริจาคเลือดมาเปล่า
ครับ ไปไปงานไปงานบริจาคเลือดมาครับก็สนุกมากเพราะว่าจริงๆมีศิลปินมากมายหลายค่ายรวมถึงดารามาด้วยก็ทุกคนมาร่วมกันทำบุญครับซึ่งทางเบียร์คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีเนาะต่อการทำบุญจริงๆไม่ได้ว่าจะต้อง
อืม เป็นเงินอย่างเดียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอ่อเป็นเงินอย่างเดียวอาจจะใช่เป็นเวลาเสียสละเวลาการช่วยเหลือสังคมหรือว่า อะไรที่ทำแล้วมันดีต่อสังคมแล้วก็ส่วนรวมทางคิดทางเบียร์คิดว่ามันก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะ อืมการร้องเพลงก็ถือเป็นการทำบุญนะคะ
ใช่ไหมเอองั้นเราทำบุญทุกวัน
ทำให้คนดูมีความสุขเออทำให้คนฟังมีความสุขอย่างล่าสุดซิงเกิลใหม่เลย
<laughs> ครับครับ ครับ
เคยคิดไหมว่าเราจะมีซิงเกิลแบบนี้บ้างแบบเศร้าๆซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยความที่ตอนแรกเราออกมาเนี่ยทุกคนก็จะให้ฉายาเราว่าหนุ่มเท้าไฟเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเราทำได้อีกแบบนะเราก็เลยบอกกับทางโปรโมเตอร์คือพี่ตั๊ดนะครับบอกพี่ตั๊ดว่าพี่ตั๊ดครับถังเบียร์อยากทำเพลงช้าๆดูบ้างเพราะว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นถังเบียร์ร้องเพลงจริงๆสักครั้งเดียวเลย
อืม อืม อืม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 
ก็เลยอยากมีผลงานที่เป็นการร้องเพลงเองพี่ตั๊ดบอกงั้นทำให้สุดเลยไหมล่ะลองแต่งเองไหม
โอ้
อ่า
ครบทุกอย่างเลย
ลองไหม
อ่ะ
พี่ตั๊ดงั้นเดี๋ยวผมทำดนตรีแล้วก็โปรดิวเซอร์เองเลยเนาะ ถ้าอย่างนี้ก็
สรุปไม่ต้องใช้ให้เลยโอเค
ซิงเกิลหน้าก็ยังไงก็ทำทุกอย่างแล้วกัน
เออ
แกล้งแซวพี่เขาไปจริงๆคือถังเบียร์คือก่อนหน้านี้คือมีเพลงอยู่แล้วครับสำหรับซิงเกิลสามเนี่ยพอเราฟังจากโปรดิวเซอร์แต่งมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังได้สุดกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวเราลองขอลองแต่งเองได้ไหม
อืม อือหือหือ
เราเลยเอ่อแต่งเพลงประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
เนื้อมันก็จะเป็นเนื้อดิบๆเช่นเหมือนฉันรักเธอ
อือหือ
ตรงๆซึ่งตามหลักการแต่งเพลงเนี่ยมันต้องมีคำที่สละสลวยเหมือนแต่งกลอนนะครับ
อืม
เราก็ไม่เป็นเราก็เลยเขียนเนื้อดิบๆเนี่ยแหละเราส่งไปทางโปรดิวเซอร์คือพี่ก๊อกคือหม่อมหลวงบวรชัยสุขสวัสดิ์
อืม ค่ะ
ซึ่ง ทางโปรดิวเซอร์ผมเนี่ยก็โอเคไม่เป็นไรครั้งแรกเดี๋ยวลองเกลาเนื้อเพลงกันดูก็เลยมาดัดแปลงเนื้อเพลงจนมาเป็นคำที่สละสลวยจนกลายมาเป็นเพลงนี้ครับ
อืม อืมแต่เพลงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความเศร้าอย่างเดียวอ่ะมันเป็นเรื่องของแบบความถูกความผิดจะเลือกจะทำหรือไม่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ คำถูกความผิดใช่ ใช่ ซึ่งคนที่ฟังเพลงนี้ถ้าฟังดีๆนะเราจะได้คติมาประโยคนึงเลยคือความรักไม่ว่าจะรักแบบไหน
ค่ะ
รักยังไงไม่ผิด แต่บางครั้งสิ่งที่ผิดเนี่ยมันแค่ผิดที่แล้วก็ผิดเวลา
อืม
ใช่ไหมฮะ
แค่ผิดที่กับผิดเวลาเท่านั้นเองบางทีเราอาจจะไปช้าไป
ใช่มันผิดเวลา ช้าไปใช่อาจจะช้าไปไหมแต่ถ้าเป็นคุณล่ะคุณจะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องหรือคุณจะเลือกทำตามหัวใจ
อืม อ
ซึ่งถ้าเป็นืถังเบียร์นะถังเบียร์ต้องบอกว่าเลือกทำตามหัวใจ
ม ค่ะ
แต่การทำตามหัวใจความรักรักแบบไม่ต้องครอบครองก็ได้
อืมอืม
ถูกไหมฮะ อ่าแล้วแต่คนจะเลือกแล้วแต่คนจะมองมากกว่า
มันยากไง <laughs> ใครรักก็อยากจะแบบเป็นเจ้าของอืม
ใช่ใช่ใช่โดยปกติ นะครับโดยมนุษย์ทั่วไปทางเบียร์ก็เป็น
อืม อืม
ทางเบียร์ก็เป็นเพียงแต่ว่าบางครั้งการที่เราแต่งเพลงที่ค่อนข้างตรงหรือว่ามันจริงกับมนุษย์เนี่ย ทางเบียร์คิดว่าคนฟังผู้ฟังเนี่ยน่าจะ รู้สึกกับมันมากกว่าที่เราจะแต่ง แต่งโลกสวยเนาะแต่งแบบโอ๊ย
อืม
อย่าไปรักเลยมันผิดมัน
ไม่ได้
อืม
<laughs> บางบางอย่างมันมัน
ถามว่ามันไม่ได้ทัชกับคนฟังอ่ะ
มันมันไม่ใช่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้แค่อุดมคติที่แบบบางทีเราก็รู้ว่าอันเนี้ยถูกเอ้ยถ้าแบบโลกสวยมันต้องแบบนี้แต่เป็นจริงทำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่มันไม่ใช่ความเป็นจริง ใช่ ใช่ใช่ ทำไม่ได้ครับแน่นอนแน่นอน
อืม
เพราะว่าอย่าง ก็ยอมรับว่าเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีด้านสีเทาแหละคงจะไม่แบบขาวสะอาดแต่ก็อยากให้ใช้สติกันเยอะๆจริงๆแล้ว
อืม ค่ะ
เราก็รู้ถูกรู้ผิดแน่นอน
อืม
แต่คืออยากให้เลือกใช้มากกว่าว่าอะไรควรอะไรไม่ควรครับ
อื
ใช่ครับ
ม ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะต้องอยู่การเลือกเออแบบเนี้ย
อยู่ภายใต้เหตุการณ์แบบนี้อ่าครับ
มันต้องเลือกว่าเรารู้แหละว่าถ้าเลือกไปมันผิดมันไม่มันไม่ถูกแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แน่นอน จะลงเอยยังไงซึ่ง
เออ
ทางพระพุทธศาสนาก็บอกอยู่แล้วการที่เป็นแบบนี้จะลงเอยยังไงซึ่งเราก็รู้
ถูก อืม
แต่ก็คงจะคงจะดื้อแหละก็ก็ต้องการแค่รักเท่านั้นนะ
อ้าว
โยงมาเนื้อเพลงเฉย
เอาก็อย่างน้อยเราก็ได้รักอาจจะไม่ได้ครอบครองแต่ก็ขอให้ได้รักกันต่อไปเลยแบบนี้แต่ว่ามิวสิกวิดีโอของคุณนี่สุดยอดมากเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ แปดนาทีใช่ไหม
แปดนาทีหกวินาทีด้วย
ใช่แปดแล้วแถมอีกหก
อืม
อ่า
ก็ก็แบบเป็นถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปชมกันแล้วนะคะก็
ครับผม
อาจจะได้เห็นแบบอ้าวหนังสั้นหรือเปล่ามาถึงแบบฉากแบบใช่เลยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าใช่คือจริงๆ
ภาพสวยค่ะ
คือต้องบอกว่าเราโชคดีมากที่ได้พี่เป๊กเปรมมนัสอ่ามาเป็นพระเอก
อือฮึอือฮึ
เอ็ม วี แล้วก็พี่เมย์จากภาพยนตร์เรื่องโหมโรงเป็นนางเอกซึ่งทั้งคู่เล่นดีมาก
ค่ะ ลงทุนมาก
ลงทุนมากโคลนเคลินกระโดดน้ำไปอีก
เปียกเปียกจริงคนจริง
ไปอีกทั้งวันไปอีก
เอ อ สุดยอด
ซึ่ง ผม ได้ดู เอ็ม วี เนี่ยดูแล้วก็น้ำตาคลอเบ้าเหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
มันทรมานอ่ะมันแบบมันจริงเพราะเราก็ แรงบันดาลใจอ่ะที่การแต่งเพลงเนี้ยคือมาจาก การฟังเพื่อนตัวเองเพื่อนสนิทตัวเองที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งเยอะเยอะมากรวมถึงเราก็ยังเคยมีประสบการณ์แบบนี้
ค่ะ อืม
แน่นอนว่าเรารู้สึกว่ามันเราเราคนที่ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มา เราได้ฟังเราได้ดู เอ็ม วี เพลงเนี้ยทุกคนจะต้องรู้สึก แน่นอนว่ามันว่ามันจริงว่ามันมันเป็นแบบนี้แหละว่ามันไม่ใช่มีแค่ในละคร
เข้าถึงอืม อืม
มันคือชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครก็มี
จริง
ครับ
บางคนอาจจะผ่านไปแล้วหันกลับมามองแล้วก็ยังยิ้มได้เป็นกำลังใจให้คนอื่นต่อไป
ใช่ใช่ ครับผม
บางคนยังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจ
ใช่ครับ
ก็พยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วกัน
ครับผมก็ขอมอบเพลงนี้เป็น เป็นอีกหนึ่งแรงใจแล้วกัน
เออก็ถือว่าได้เห็น part ของแบบการเปล่งเสียงร้องจริงๆตอนร้องเข้าห้องอัดยากไหมถังเบียร์ปกติเนี่ยเอาเอาเอาคนทั่วไปนะเรารู้สึกว่าร้องกับเต้นยากกว่า เพราะว่ามันเหนื่อย
ใช่
แล้วจะคุมยังไงแบบว่ายังร้องได้โอเคแต่พอมาซีนี่เป็นเพลงช้าแต่ถ้าเป็นเพลงช้าเฉยๆก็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 ไม่ได้เท่าไหร่แต่พอมันเป็นแบบเป็นอารมณ์ต้องเค้นมาด้วยก็เลยไม่มั่นใจว่า
อ่า ช้าอาร์ แอนด์บีใช่
อันไหนมันจะยากจะง่ายกว่ากันเนี่ย
คือจะบอกว่าถังเบียร์ใช้คำว่าเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็ก
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่ขึ้นชื่อว่านักมันจะต้องชำนาญ
อืมค่ะ
อันนี้คุณแม่สอนมาแม่บอกว่าถ้าเป็นนักร้องเนี่ยเขาให้ร้องเพลงอะไร
ค่ะ
ให้ทำหน้าที่อะไรเราต้องทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดเพราะเราคือนัก
อืม
ใช่ฮะเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากหรือแตกต่างกันมาก
อืม
เพียงแต่ว่าบางครั้งเราต้องศึกษาก่อนว่าเรากำลังจะเล่าอะไรให้กับคนฟังได้ฟังได้เข้าใจกันว่า
อืม
เราต้องการจะสื่ออะไรก็เหมือนกับเราเล่าเรื่องให้กับ ทุกๆคนฟังว่าเราต้องการแบบนี้เราอยากบอกคุณแบบนี้ อะไรเงี้ยครับเหมือนเราเราพูดคุยสนทนากับคนนะฮะว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไรมากกว่าครับ
อืม ก็เรียกว่าทำกันบ้าน
ใช่ครับ
นะแล้วก็แบบว่าอาจจะต้องแบบว่าเออเรียกว่าศึกทำกันบ้านเยอะหน่อยศึกษาเยอะหน่อยแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดแบบว่าจริงๆถังบีก็ดูทำได้ทั้งสองอย่างทั้งแบบหมดเศร้าหมดสนุกอะไรเงี้ยได้หมด
ใช่ครับ ใช่ ครับผม ครับ ได้ได้จริงๆเป็นคนดราม่าอยู่แล้วถ้าไปตาม ไอ จี ก็จะเห็นว่าโพสต์แคปชั่นอะไรที่บางครั้งก็คนก็ถามว่าอกหักเหรอครับอะไรนู่นคือจริงๆชอบเวลาเจอแคปชั่นอะไรที่มันตรงแล้วมันได้แล้วมันโดนแล้วมันจริงเนี่ยชอบเอามาโพสต์เพราะว่าบางครั้งเรามัวแต่หลอกตัวเองว่าโอ้ยโลกใบนี้มันสวยงามมันแบบว่า
อืม
อะไรก็ดีไปหมดซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มันไม่ใช่อ่ะ
อือหือ
มันมันมันก็ไม่ได้สวยงามไปทั้งหมดเราควรจะยอมรับความจริงและเราพยายามทำทุกอย่างให้มันมีความสุขที่สุดเท่าที่ เราจะทำได้ดีกว่าอย่ามัวแต่หลอกตัวเองครับ
อือหือแปลว่าใครที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นแบบว่าหน้าแฟนเพจหรือ ไอ จี ของแบบว่าถังเบียร์อยู่
ใช่
ก็จะเห็นตัวตนของตัวเองความคิดความนึกคิดของตัวเองอะที่ใส่ลงไปนั้นหมด
ก็จะเห็นใช่ใช่ ทุกคน แฟนคลับก็จะอ้าวน้องอกหักเหรอน้องเลิกกับแฟนเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆยังไม่มีแฟนด้วยซ้ำฮะ คือคือก็
<laughs> ขออินไว้ก่อน
คือก็โสดมาตลอดแล้วก็ทุกคนก็นึกว่ามีแฟนแล้วอย่างงี้เออ
เออเอาทำไมดูเข้าใจชีวิตจังเลยอ่ะ
ก็ฟังเยอะชอบฟังชอบฟังเพื่อนเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนแล้วก็ บางครั้งก็เป็นที่ปรึกษามาโดยตลอดเราก็รู้สึกว่าเออมันมีอีกหลายเรื่องราวที่บางเรื่องบางเรื่องเราเล่าไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่ามันยิ่งกว่าละครอีกอ่ะ
อืม อืม
มันแบบวนกันอยู่นั้นอ่ะวนกันอยู่โดยที่คนบางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำซึ่งคนที่รู้ก็อึดอัดแล้วก็โอ้โหมัน มารุมมาตุ้มกันแบบ
บางทีเราเราเราอยู่ทั้งสองฝั่งแล้วรู้จักทั้งสองด้านด้วยใช่ไหม
เนาะมันมากมันมาก ซึ่งเราเป็นคนกลางเราก็พูดไม่ได้การที่เราพูดก็เหมือนกับเอ้า
อืม
ทำให้เขาแตกแยกกันถ้าแตกแยกกันก็ขอจากธรรมชาติดีกว่าฮะ ขอให้รู้กันเองดีกว่านะครับผมขอเป็นคนฟังอย่างเดียวแล้วกัน
<laughs> อ่ะก็แบบว่าปรึกษาได้เหมือนเดิมนะคะแต่มันจะกลายเป็นแบบเออเขาเรียกว่าสั่งสมประสบการณ์โดยที่ตัวเองไม่ได้ไปสัมผัสเอง
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะกลายมาเป็นเพลงที่ออกมาโดนใจใครหลายๆคนแบบนี้ด้วย
ครับผม
เป็นไงแบบกับการที่เราแต่งเพลงครั้งแรกแอบติดใจไหมจะมีเพลงต่อๆไปไหม
สนุกนะจะบอกว่าอีกซิงเกิลหนึ่งเนี่ยทางทางเบียร์แต่งท่อนฮุกจบแล้ว
อื
อ่าแต่ยังเปิดเผยไม่ได้แต่ว่าก็เพลงช้าแน่นอนผมคิดว่าน่าจะเป็นเพลงช้าแน่นอนครับถ้าทางโปรโมเตอร์ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ
ม ค่ะ โปรโมเตอร์มวยหรือเปล่า
ผมเธอไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็คงจะเพลงช้าครับผมเพราะว่าทางรู้สึกทางเบียร์รู้สึกติดใจกับการที่ได้ทำอะไรเองแล้วรู้สึกว่า เราเหนื่อยมากเหนื่อยให้สุดเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวพอผลงานมันออกเนี่ย พอมันจะเกิดอะไรขึ้นเรารู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วมันจะดีหรือมันไม่ดีคนจะ happy หรือคนจะไม่ happy เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเราได้ทำด้วยมือเราเอง
อ
ก็รู้สึกืดีกับมัน
ม
แล้วพอเปิดตัวมาวันที่สิบเอ็ดยอดดาวน์โหลดก็เยอะ
ค่ะ
ยอดวิวเนี่ยถ้าเป็นศิลปินคนอื่นนะเขาคงบอกว่ามันน้อยแหละประมาณแบบ เจ็ดพัน ต่อวันมันก็มันก็น้อยนะ
น้อยเหรอ ก็ก็ก็โอเคนะอ่าอ่าโอเค
ถ้าถ้าสำหรับคนที่แบบ ไฮฮาอาเขาก็คงน้อยแต่สำหรับถังเบียร์เนี่ยคือมันเยอะมากเยอะที่สุด
อืมอืม
เท่าที่ปล่อยซิงเกิลมาสามซิงเกิลซิงเกิลเนี้ยคือเยอะที่สุดละ
อืม
และอีกอย่างคือพอเรามาดูคือ เอ็ม วี แปดนาทีคือทุกคนจิ้มมาดู คือแบบเอ้ยเรา happy มากนะเรารู้สึกว่าขอบคุณจริงๆกับที่เราพยายามในการที่เราจะ present อะไรบางอย่างซึ่งเราก็รู้แหละว่า ถ้าออกไปในการผิดศีลธรรมเนี่ยเราต้องโดนด่าแน่นอน
อืม
แต่ว่าเราก็แฝงไปด้วยแง่คิดครับผมเป็นการเตือนสติและก็เป็นการสอนสอนใจด้วยครับผม
ค่ะ อืมแต่มีแฟนคลับของคุณมาบอกเลยนะบอกว่า คือแบบมันเพราะมากมันโดนใจซึ้งๆแล้วก็แบบทำอีกนะทำเองแบบนี้ทำอีกนะอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมาให้กำลังใจกันเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ ก็เรียกได้ว่าถ้า feedback เท่าที่แบบถังเบียร์ดูจากที่แบบปล่อยมาสี่ห้าวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ feedback สี่ห้าวันนี่นี่ตามดูคอมเมนต์ว่าคืออ่านหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นด่าหรือชมหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่า
อืมอืม <laughs> ค่ะ
เราถือว่า เราเอามาปรับปรุงดีกว่า
อืม
คำคำด่าหรือคำอะไรแบบนี้บางครั้งมันก็มีประโยชน์ ก็เหมือนกับคนที่ประกวดนู่นประกวดนี่แล้วแพ้มาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกว่าการแพ้นั่นน่ะมันทำให้มีประโยชน์มากกว่าชนะอีกเพราะว่ามันเอามาแก้ไข
อื ม
ครับผมและที่สำคัญเลยนะอย่างคำคอมเมนต์เนี่ยบอกรู้สึกว่าเพลงมันมันเหนื่อยไปไหมหรือว่ามัน
ค่ะ
มันซ้ำๆอะไรอย่างนี้เราก็จะรับฟังเออหรือว่ามันจริงแล้วก็มาปรับ
อืม
มันทำให้เราทำงานได้อย่าง เอ่อ professional ขึ้นครับ
เม้นมาเหอะ
ใช่เม้นมาเถอะเม้นมาเถอะใช่ใช่แต่ขอเม้นมาแบบ
รู้สึกยังไงฟังแล้วรู้สึกยังไงก็
ต้องการช่วยเหลือจริงๆไม่ใช่เม้นมาแบบอคติล้วนๆ
อ่า
ไม่เป็นไรเอาเอาที่สบายใจนะครับผมเอาที่ทุกคนรู้สึกว่า มันโอเคมัน happy ได้ทางเบียร์โอเคเราเป็นคนของประชาชนอยู่แล้วครับผม
อ่า ไม่ ไม่แต่เอาจริงๆบางทีคนที่มาเมนก็อาจจะแบบไม่ได้แบบไม่ได้เป็น professional นะเราอาจจะไม่ได้แบบเป็นโปรดิวเซอร์หรือฟังรู้สึกไงแต่เราเราแค่ใช้ความรู้สึกรู้สึกว่าเอ้ย
อ่า ซึ่ง ซึ่งมันดีนะ
ถังเบียร์เราเป็นแบบนี้นะเราฟังรู้สึกมันขาดอันนี้นะเราน่าจะเพิ่มอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เม้นมาเถอะ
ได้เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราให้คนที่เขาไม่รู้เรื่องดนตรีฟังเลยเนี่ยแล้วถ้าเขารู้สึกเนี่ยแสดงว่ามันถูกต้องเพราะเราทำเพลงมาเพลงนึงเราก็อยากให้ทุกๆคนได้เข้าถึงมัน
อืม อืม ค่ะ
ไม่ใช่แค่คนที่เล่นดนตรีเป็นหรือคนที่ร้องเพลงเป็นเราอยากให้ทุกๆคนที่แม้แต่
อืม
พูดยังเพี้ยนก็สามารถฟังแล้วรู้สึกเฮ้ย
อืม มันใช่มันโดนอืม
มันได้ใช่อันนี้คือถูกต้องอันนี้คือที่สุดของการเป็นนักร้องครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ถังเบียร์อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ยี่สิบสามครับ
ทำไมดูแบบว่า เยอะมากอะเรื่องของความคิดใช่
ดูความคิดใช่ไหม คือคือ <laughs> คือเยอะมากนี่คือยังไง อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ไม่หมายถึงว่าคิดเยอะประสบการณ์เยอะ
คือคือจะบอกว่า ประสบการณ์คือคือเป็นคนทำอะไรด้วยตัวเองมาโดยตลอดครับตั้งแต่อนุบาลสามดูแลตัวเองไปโรงเรียนเองใช้ชีวิตเอง
อืม อนุบาลสามเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่า
เด็กไปป่ะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเราก็เข้าใจท่านเพราะว่าท่านต้องหาเงินมาให้เรา
อืม
ดูแลตัวเองใช้จ่ายแล้วก็พยายามฝึกฝนตัวเองแต่เด็กเพราะว่า เราจะไปหวังพึ่งคนอื่นไม่ได้ตลอดชีวิตเราต้องพึ่งตัวเองแล้วก็
อืม
ถ้า ถ้าวันไหนที่เราแบบ ไม่ไหวจริงๆอ่ะเราลองย้อนกลับมามองตัวเราว่าเราทำอะไรพลาดไปแล้วก็แก้ไขมันเหมือนที่ทางเวบอกว่าบางครั้งการชนะตลอด
อืม
ตลอดทุกครั้งที่เราทำอะไรแล้วชนะเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดี แต่บางครั้งที่เราทำอะไรเราแพ้แพ้แพ้มาตลอดเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับชีวิตเราซึ่งแพ้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะแพ้ตลอดไป
อืม
วันหนึ่งคุณอาจจะชนะแล้วการที่ชนะ ที่สุดอันนั้นน่ะมันก็ยังจะต้องมีอะไรที่เพิ่มขึ้นเพราะเหนือฟ้ามันย่อมมีฟ้าครับ
ค่ะ
เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่บางครั้งเราอาจจะรู้ทางนี้ก็อาจจะคิดว่าตัวเองรู้ที่สุดละแต่มันยังมีอะไรที่มากกว่านี้อีกซึ่งเราก็ต้องคอยดูแลแล้วก็ปรับปรุงมันต่อไปครับ
อืม อืมใครเป็นแฟนคลับถังเบียร์นี่ขอบอกว่าสุดยอดจริงนะเนี่ย
วัยรุ่นทั้งนั้นนะครับแฟนคลับของเบียร์เนี่ย สี่สิบห้าอัพหมดเลยครับผม
ไม่แต่คุณก็จะเป็นกำลังใจให้เขาได้เยอะมากเลยนะและจากจากด้วยแบบประสบการณ์มุมมองความคิดของคุณอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ ดูแก่แดดไปอีก <laughs> อ๋อไม่ใช่
<laughs> ดูเทียบเท่าไม่ใช่
อ๋อ
ก็น่าจะแบบเป็นกำลังใจที่ดีแต่ละให้กันและกันด้วยนะคะ
ครับผม
ก็อย่าลืมแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟัง
ครับ
ไปฟังซะนะคะซิงเกิลนี้
ใช่ครับฝากดูด้วย
กับผิดแค่ไหน
ใช่ครับ
และอยากจะรู้ว่าตอนจบของมิวสิกวิดีโอเป็นยังไง
ไปดูกันได้เลยใน YouTube Channel ครับผม
อืม นะคะรีบไปคลิกไปคลิกดูแล้วก็ดาวน์โหลดดาวน์โหลดตอนไหนตอนนี้อะไรคะช่องทาง
สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผมผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับผม itunes deezer kkbox และ qikplay ครับหรือว่าจะเป็นระบบ Android ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน สี่เก้าสอง สองสองสอง โทรออก สามเจ็ด ครับผม
อืมแม่นมากอ่ะ ไม่มีโพยด้วย
<laughs> ครับ
อ่ะอย่าลืมแล้วกันนะคะถ้าฟังไม่ทันก็ระบบปฏิบัติการไหนโทรไปแล้วกันนะคะที่
ได้ครับ ใช่ครับผม
call center ก็ได้บอกขอเพลงถังเบียร์ซิงเกิลใหม่ล่าสุดอะไรเงี้ยผิดแค่ไหน
ใช่ครับ ครับผม
ก็ได้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าฟังไม่ทัน <laughs> เผื่อไว้ทีเดียว
ก็เผื่อฟังไม่ทันใช่ไหมครับ
เออฟังไม่ทันไงตัวเลขมันเยอะก็อายุเยอะแล้วกด
โอ้ย <laughs> จะมีจะมีนะจะมีโพสต์ตามอ่า
ป่ะ
Twitter แล้วก็ Instagram ส่วนตัวถังเบียร์แล้วก็ในแฟนเพจก็มีครับลองไป
ค่ะ
search ดู
ตอนนี้ก็คือเป็นใช้ชื่อถังเบียร์เลย
เอาเป็นถ้า Twitter กับ Instagram เป็น ที บี underscore T U N G B E E R ครับ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ
ถ้ามันเป็นหน้าแฟนเพจ
เป็นแฟนเพจก็เป็นอ่า ที บี ถังเบียร์ Official Fanpage ครับผม
อืมก็คือถังเบียร์ก็จะเล่นเองอะไรเองหมดเลยใช่ไหม
เล่นเองอ่าตัวแฟนเพจเนี่ยก็จะมีตัวถังเบียร์เล่นเองด้วยแล้วก็จะเป็นทางแอดมินเล่นด้วยส่วนอ่า อ่า Instagram กับ Twitter เนี่ยจะเล่นเองครับแล้วก็มี
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวก็เล่นเองครับก็มีลิงก์อยู่ก็ลองเข้าไปดูกันได้ครับ
อืม ค่ะก็ใครที่แบบว่าจะตามไปให้กำลังใจที่ไหนอะไรยังไงกับทุกกิจกรรมบนถังเบียร์
ใช่โพสต์มาได้เลยครับผม
ช่วงนี้ออกงานเยอะมาก
ใช่ครับออกงานเยอะ
รักษาสุขภาพด้วย
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะคะตอนแรกคิดอยู่นะบอกว่าถังเบียร์จะคุยเก่งหรือคุยไม่เก่ง
<laughs>
คือเอ่อคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะจากการที่ฟังถังเบียร์พูดเนี่ยรู้สึกว่าตอนแรกจะชวนมาเป็นดีเจถ้าทางจะพูดล้ำหน้าดีเจแล้วล่ะ
อืม <laughs>
อ่ะใครอยากค่ะ
ได้ยินดีครับยินดีครับ
ใครอยากถังเบียร์เป็นดีเจกับเราในช่วง Star on เอส โอ เอส นะคะก็สามารถแบบว่าส่งคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้มาหรือไม่อยากให้มาหรือยังไงหรืออยากให้
ได้ได้
ถังเบียร์ทำอะไรเออ
อ๋อร้องสดไหมอะไรยังไงไหมอ่า
เอ อเอ้ยร้องสดมันต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าไหนๆก็เป็นคนที่อยู่กับเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็กๆชื่นชอบตรงนี้อยู่แล้วมันก็น่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นนี่
ครับ อืม
อาจจะเห็นเป็นถังเบียร์วาไรตี้หรือเปล่า ไม่ได้ร้องแค่เพลงของตัวเอง
ได้นะร้องได้หมดนะลูกทุ่งสตริงสากลหรือว่าอะไรก็ได้ได้หมด
อาจจะแบบก็แบบ เอ อ เออนะเตรียมตัวขนาดนี้แล้วรอลุ้นนะ
ใช่ อ่า
<laughs> จะมีคิวมาหรือเปล่า
โหวตกันมานะครับผม <laughs> จะได้จะได้มีพื้นที่ในการฝึกเป็นดีเจนะทุกคน
ขนาด เออไม่ต้องฝึกแล้วมั้งระดับเนี้ย
อ่า
อ่ะแต่ว่าวันนี้ถังเบียร์มาแล้วนะคะขออนุญาตฟังเพลงนี้แบบสดๆสักรอบหนึ่งไหม
ได้เอาท่อนฮุกแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ผิดแค่ไหนห้ามเท่าไรหัวใจไม่ฟัง มันต้องการแค่รักเท่านั้น แม้จะผิดต่อใครใจฉันไม่อาจดึงรั้งห้ามอย่างไรเมื่อต้องการมันควบคุมหัวใจไม่ค่อยทัน ผิดแค่ไหนก็จะขอรับมัน ขอบคุณครับ
เพราะ
<laughs>
โอ้ยเสียงก็ได้อยู่แล้วนะเนี่ย
ครับ
ของข่อยคนจะได้ยินถังเบียร์ได้แบบถ่ายทอดอารมณ์อย่างนี้
ครับผม
บ้างก็ไม่แน่นะคุณอาจจะพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึงเป็นเพลงช้าแต่ขอขยับด้วย
อ่า อ่ามี move อะไรอย่างนี้
เออเดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะ
ทำเวอร์ชัน dance
<laughs> ก็ได้อาจจะเป็น
จะได้เหรอจะจะออกมาเป็นยังไง
อา อาจจะเป็นมิกพิเศษ
อ่า
<laughs> ต้องรอดู
สำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์
เออก็ไม่ได้อีกปีหนึ่งเลยนะสงกรานต์
เออ จะดีไหมพี่
รอลุ้นรอลุ้นแล้วก็ว่าเขาจะมีผลงานอะไรบ้างแต่วันนี้วันนี้ก็มาแล้วฝากผลงานแล้วก็ฝากกำลังใจให้แฟนคลับแฟนเพลง
โอเคครับ ได้เลยยังไงก็ขอฝากซิงเกิลของถังเบียร์ด้วยนะสำหรับซิงเกิลใหม่ครับผมเพลงผิดแค่ไหนแล้วก็ยังมีอีกสองซิงเกิลที่ปล่อยออกมาแล้วสำหรับเพลง Dance Dance นะก็ฝากเออเพลง Shut Up and Dance ครับผมรวมถึงเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงจากจากอัลบั้ม เอ เอฟ สิบ นะครับผมอัลบั้มรักและขอบคุณก็คือเพลงโลกมันกลมครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
อืม เสียงนุ่มขนาดนี้ก็คงจะให้กำลังใจกันต่อไป
<laughs>
เหมือนแบบมันเป็นนุ่มอยู่ในลูกคอจริงๆ
อืมเป็นหวัดครับผม
อ่ะถังเบียร์ทำได้ ไม่พูด อ่ะถังเบียร์ทำหน้าที่ดีเจก่อนเลย
ครับผมทำยังไงเอ่ย
ทำหน้าที่ดีเจนะคะส่งเข้าเพลงตัวเอง
โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีเพลงใหม่มาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับ
ต้องทำเสียงหล่อขนาดนี้ด้วย
เอาละครับผมวันนี้เราก็มีมาโอเค
เอาปกติปกติ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีเพลงใหม่นะครับจากศิลปินหน้าใหม่ของเรานะครับผม
มากค่ะ
ถังเบียร์ครับผมยังไงก็คือไปฟังเพลงนี้กันเลยสำหรับเพลงผิดแค่ไหนครับ
เศร้าแค่ไหนคะ
เศร้ามากครับ
อืม
ที่สุด ที่สุดในโลกไปฟังกันเลย
ขอบคุณถังเบียร์ค่ะ
สวัสดีครับ
รู้ว่าต้องห้ามใจ แต่ไม่รู้ต้องห้ามยังไง เมื่อรักครั้งนี้สายจนเกินไป เมื่อฉัน เมื่อเธอ มีใครยืนข้างกายแต่หัวใจยังอยากเจอแค่เธอ สบตากัน กอดกัน เท่าที่เราต้องการอย่าแค่อะไร อย่าเก็บมันไว้ ผิดแค่ไหนห้ามเท่าไรหัวใจไม่ฟัง มันต้องการแค่รักเท่านั้น แม้จะผิดต่อใครใจฉันไม่อาจดึงรั้งห้ามอย่างไรเมื่อต้องการมันควบคุมหัวใจไม่ค่อยทัน ผิดแค่ไหน ก็จะขอรับมัน ทุกทุกครั้งที่เจอ อยากฝืนไม่หันมองเธอ แต่เผลอเสมอ ต้องห้ามยังไง อยากพบ อยากเจอ แม้จะต้องเสียใจ แค่ขอมีเธอข้างกายฉันยอม สบตากัน กอดกัน เท่าที่เราต้องการอย่าแค่อะไร อยากเก็บมันไว้ ผิดแค่ไหนห้ามเท่าไรหัวใจไม่ฟัง มันต้องการแค่รักเท่านั้น แม้จะผิดต่อใครใจฉันไม่อาจดึงรั้งห้ามอย่างไรเมื่อต้องการมันควบคุมหัวใจไม่ค่อยทัน ผิดแค่ไหน ก็จะขอรักมัน ผิดแค่ไหนห้ามเท่าไรหัวใจไม่ฟัง มันต้องการแค่รักเท่านั้น แม้จะผิดต่อใครใจฉันไม่อาจดึงรั้งห้ามอย่างไรเมื่อต้องการมันควบคุมหัวใจไม่ค่อยทัน ผิดแค่ไหน ก็จะขอรักมัน